สวัสดีนะผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่การจำลองเกมที่จะเกิดขึ้นจริงในคืนนี้เป็นบิ๊กแมตช์คู่นี้เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะว่าจำลองแล้วจะเป็นยังไงนะเป็นการพบกันนะระหว่าง Liverpool จะเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับ Manchester City นะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะก็แข่งกันจริงในโลกจริงนะค่ำคืนนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะก่อนที่จะไปชมเกมจริงนะเรามาลองดูจำลองก่อนนะในโลกของเกม FIFA 21 นะว่ามันจะทำนายทายทักผลออกมาไปทางหน้าไหนนะสำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกว่ามีผลต่อการลุ้นแชมป์ Premier League มากๆเลยฮะ ค่อนข้างจะเป็นเกมชี้ชะตาได้แล้วเดี๋ยวมาเตรียมชมนะว่ามาลองจำลองก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะ มาดูในส่วนรายชื่อผู้เล่นกันนะผู้รักษาประตูคาดการณ์นะน่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์นะ Liverpool นะอเล็กซานเดอร์อาร์โนฟาบินโยฟิลิปส์โรเบอร์สันนะเป็นกองหลังนะแดนกลางน่าจะเป็นเตียโก้ไวดุมจอร์แดนเฮนเดอร์สันส่วนด้านหน้าไม่น่าพลาดนะซาร่ามาเน่เฟอร์มิโน่ครับพร้อมล่าตาข่ายกันแน่นอนนะ นี่ก็เป็นทางส่วนของฝั่ง Liverpool นะ ส่วนทางฝั่ง Manchester City เดี๋ยวมาดูนะว่า น่าจะมีใครลงกันบ้างนะ ผู้รักษาประตูนะเอเดสก็จะเป็นเอเดสันนะของทางฝั่ง Manchester City ฮะกองหลังก็จะมีวอลเกอร์ลาบ็อก ดิอาสแล้วก็กันเซโลนะแดนกลางมีเบร์นาโดซินวาโรดรีกุนโดกันนะและนำหน้ามาโดยริยาดมาเลสลาฮีมสเตอร์ลิงและกาเบรียลเคซุสนะ มาชมกันนะว่าจะเป็นอย่างไรเกมนี้กำลังจะเริ่มต้นนะ ผู้เล่นทั้งสองฝากฝั่ง รวมไม้ร่วมมือร่วมใจกันนะก่อนจะเริ่มต้นแข่งกันนะวันนี้ก็ไม่ได้เงินที่บ้าง Liverpool นะอาจจะครองความได้เปรียบกันหน่อยฮะแต่จะได้เปรียบมากแค่ไหนก็ต้องมาดูกันนะว่าจะเกิดขึ้นยังไงนะเกมนี้ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะก็จะเป็นเจ้าบ้านนะ Liverpool จะบุกจากขวาไปซ้ายของทางหน้าจอกันนะมาชมกันเลยฮะเฮนเดอร์สันได้บอลมาเริ่มต้นนะยกมาที่มาเน่เก็บได้ย้อนไปฟิลิปส์ ให้ไวนาดุม ยกถึงเฟอร์มิโน มากะเล็งให้เฮนเดอร์สันแต่เสียบอลให้ซิตี้ไปแล้วจะโต้กลับกันบ้างซิตี้เบโนซินวาไปถึงโรดรี ดีให้กุนโดกัน ตะลุยไปจิ้มมาที่โรดรีให้ กาเบรียลเคซุสหักไปถึงกุนโดกันซิตี้ลุยมา กุนโดกันหมุนหนึ่งทีแล้วมาถึงเบโดซินวาลุยโอ้โหต้องเซฟกันก่อนเลยฮะเจ้าบ้านอลิสันเบเกอร์ฮะลูกนี้ Manchester City ได้โอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้ก่อนเลยฮะได้โอกาส ทายทักกันก่อนแต่ว่าอลิสันเบเกอร์ก็ไม่มือไม่ประมาทนะปัดป้องปฏิเสธไปได้ก่อนนะ แต่ก็ได้ลุ้นเสียกับเตะมุมกันต่อทางฝั่ง Manchester City ฮะ ราฮิมสเตอร์ลิง จะรับหน้าที่ เปิดเข้าไปฮะแต่เป็นเลือกเล่นสั้นกับเบโดอารมมาที่มาเลสอยู่ในกรอบเขตโทษซิตี้มาเริ่มต้นอย่างอันตรายแล้วมาเลสลุยมา แล้วโอ้โหแล้วดึงคลึงกลับมาได้ ปะทะ กับเฟอร์มิโน่กับ อาโนฮะ ยังคงครองบอลต่อเนื่องฮะสเตอร์ลิง ไปที่กันเซโล ให้สเตอร์ลิง หมุนมาอาร์สเตอร์ลิงลุยมา จะ ฝ่าเข้าไปไม่ผ่านนะเป็นบอลของ Liverpool มาครอบครองแล้วสาดยาวขึ้นไปก่อนเพื่อความปลอดภัยฮะ ซิตี้ก็ยังเก็บบอลต่อเนื่องลุยต่อแล้วกุนโดกันเอามาสวยที่เบร์นาโดซินวาหักมาที่กุนโดกันยิงลูกนี้โอ้โหได้ยิงกันอีกแล้วซิตี้แต่ว่าก็ตรงตัวอลิสันเบเกอร์ฮะก็เลยยังไม่เป็นประตูฮะ ต้องบอกซิตี้บุกลุยมาอันตรายกันตั้งแต่ต้นเกมแล้ว อาจจะเป็นทีของ Liverpool กันบ้างฮะโรเบอร์สัน ไปถึง เฟอร์มิโน รอ ยกข้ามให้โอ้ซาร่า ไปได้ดีเก็บด้วยฮะซาร่ามาทางแล้วมุมขวาแล้วเปิดเข้ามาข้างในลูกนี้โอ้โหเอเดสันก็ กระโดดคว้ารับไว้ได้ก่อนนะบอลลึกไปหน่อยแล้วก็ลูกนี้โยนมาทันทีเอเดสัน เป็นของซิตี้เก็บได้แล้วสาดยาวขึ้นมาตรงนี้ก็ โหแล้วต้องระวังบอลตกพื้นไปว่าอลิสันเบเกอร์ก็ สามารถรับไว้ได้แต่ลูกนี้ก็ฟาวผู้รักษาประตูไปด้วยฮะ ทางฝั่งซิตี้ เรามาดูตารางคะแนนกันสักหน่อยในตอนนี้นะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะก็ Manchester City เป็นจ่าฝูงอยู่แน่นอนนะตอนนี้มีอยู่ 47 คะแนนส่วน Liverpool ครองอันดับ 4 เก็บรวบรวมไว้ได้ที่ 40 คะแนนนะในตอนนี้ตามซิตี้อยู่ 7 แต้มต้อง ไม่มีทางเลือกอื่นใด Liverpool วันนี้ต้องเก็บ 3 แต้มเพื่อบีบลดช่องว่างให้ได้นะไม่งั้นก็จะยิ่งหนีห่างไปไกลซิตี้แล้วก็โอกาสได้แชมป์สดใสมากๆขึ้นเลยฮะแต่ Liverpool มาแล้วทีนี้ซาร่าลุยมา ย้อนไปไวนาดุม ซาร่าบุกลุยตะลุยไปมาที่เตียโก้เตียโก้คันทาร่ามาทางมุมขวาเกม Liverpool แล้วลูกนี้จะฝ่าไปแต่แหวกไม่ผ่านนะและซิตี้ได้บอลมากาเซโลยกยาวมาเคซุสเก็บได้ซุสไหลมาที่มาเลส คลองบอลยึกยักแต่ว่า Liverpool ลูกนี้ยังไงเฟอร์มิโนมีพื้นที่เหมือนกันเฟอร์มิโนหมุนจะส่งโอ้โหลูกนี้ไปติดตะกุกตะขักกันนะแล้วก็ซิตี้ก็ฉกฉวยบอลมาเล่นกันต่อเคซุสไปที่กุนโดกันโอ้ยกลูกนี้เห็นสเตอร์ลิงแต่ว่ามันก็เลยลึกล้นออกข้างไปก่อนนะ ก็จะทุ่มมา Liverpool อเล็กซานเดอร์อาร์โน มากับฟิลิปส์ให้เตียโก้ ทิมให้เฟอร์มิโนไปถึงซาร่า เตียโก้ทะลุมาให้เฟอร์มิโนเอาลูกนี้เติมมาแล้วทางขวานะอเล็กซานเดอร์โนไม่ล้ำหน้าด้วยแล้วตวาดกลับมาก่อนให้ซาร่า ซาร่าล็อกไปล็อกมาลูกนี้เอาแต่เสียบอลให้ซิตี้แล้วจะโต้กลับไปโหราฮิมสเตอร์ลิงมากระชากมาแล้วด้วยความเร็วไปที่กันเซโล ย้อนมาโรดรีกันก่อน ยกข้ามให้สเตอร์ลิงทีนี้โอ้โหจะทันหรือเปล่าสเตอร์ลิงน่าจะทันไม่น่ามีปัญหาเก็บบอลได้แล้วนะสเตอร์ลิงลุยเลื้อยเลาะริมเส้นหลังมาอยู่ทางมุมซ้ายก่อนนะซิตี้ตอนนี้กันเซโลเล่นกับสเตอร์ลิงมาที่กันเซโลเข้ามุม พยายามหาทางจะเปิดให้เพื่อนยังโดนซาร่าบังไว้รถนี้ถึงสเตอร์ลิงมาจนได้อัพสเตอร์ลิงลุยมา จะฝากเข้ากรอบเขตโทษกันเซโลกับสเตอร์ลิงเล่นกันเพลิดเพลิน2คนสเตอร์ลิงโยก เข้าในลูกนี้แต่ว่าบอลออกหลังแล้วก็เพ่นตั้งเตะมาจาก Liverpool ฮะ ทำออกไปเองนะสเตอร์ลิงลูกนี้โหต้องบอกซิตี้ ต้องดูจากรูปเกมที่ผ่านพ้นมาครึ่งชั่วโมงเวลาในเกมจนถึงตอนนี้ก็ดูเหมือนจะทำเกมได้ดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนซิตี้ บุกลุย Liverpool ได้ยิงโอกาสหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังคง0-0นะสกอร์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องลุยกันต่อฮะอลิสันเบเกอร์โยนยาวขึ้นมาตั้งโขกเอาเป็นบอลของ Liverpool เอซันลูกนี้สวยสวยเหมือนกันเฟอร์มิโนมีพื้นที่กระดกไปทางขวาอาซาร่าลุยลากกระชากมาพื้นที่ขวาเยอะมากซาร่าลุยเข้ากรอบเขตโทษเปิดเข้ามาตรงนี้ถึงเตียโก้เก็บได้ย้อนไปที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันก่อนอาร์โน ครองบอลไว้ มาแล้วทางมุมขวา Liverpool ล็อกกลับมาสวยให้เตียโก้ เตียโก้ลังไงตรงนี้เล่นกับอาร์โน เทรนต์ ครองบอล ยังหาจังหวะเปิดไม่ได้เอาตรงนี้พลิกกลับมายังอยู่ตรงริมเส้นขวาพาบอลมาดีจริงๆนะอเล็กซานเดอร์อาร์โนจะตอกส้นให้เพื่อนลูกนี้ยังได้ทุ่มมาทางฝั่ง Liverpool
For what will be a throw-in.
ทุ่มเร็วให้ซาร่าเอาซาร่าตวัดกับอาร์โน เทรนต์ยึกยักลงแต่ว่าสุดท้ายก็เอายังเก็บมาได้ทำได้ดีเอา Liverpool ลุยมาเตียโก้เข้ากลางมาลูกนี้โอ้โหต้องโขกออกมาให้พ้นก่อนนะซิตี้เอาแล้วเป็นบอลของซิตี้จะได้โต้สวนอย่างน่ากลัวด้วยเคซุสได้บอลมาเอาซิตี้ลุยมาถึงกลางสนามแบร์นาโดซินบา มาที่ กาเบรียลเคซุสเล่นกับกุนโดกันชิงกับเคซุส เคซุสกุนโดกัน มาที่สเตอร์ลิงออฟมาทางซ้ายกันเซโล เล่นกับราฮิมอ้าวโหไขว้สวยหลังไป แต่ว่าก็โดนเตโก้แย่งบอลมาได้อะซิตี้ แล้วก็เข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายแล้วของครึ่งแรกของเกมนี้โหแต่ว่าดูจากเปอร์เซ็นต์ครองบอลนี่เป็น Liverpool มากกว่านิดนึงนะ 53% นะแต่ว่าซิตี้มีโอกาสยิงมากกว่า2เป็น 2 ครั้งนะ ต้องบอกว่าเป็นสุขสมศักดิ์ศรีนะคู่นี้สู้กันดุเดือดสถิติใกล้เคียงกันเลยฮะ แล้วลูกนี้โยนมาแต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหาซิตี้โขกเก็บได้และครองบอลจะโต้กลับไปกันบ้างกุนโดกันมาที่เคซุส ชิงกับกุนโดกันมาถึงโรดรี โรดรี บางบอลไปที่เดียส
Ruben Dias.
บวกเสริมเพิ่มเติมไป1 นาทีแล้ว
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
สำหรับ การทดเจ็บในครึ่งแรกฮะ ดูแล้วก็น่าจะ จบที่ตรงนี้แบบเวลาหมดแล้วยาวขึ้นไปก่อนเผื่อได้ลุ้นประตูแต่ก็เก็บบอลไว้ได้ฮะอเล็กซานเด
Ruben Dias. Bernardo Silva losing out to his opponent.
อร์อาร์โนแล้วก็ไม่น่ามีปัญหากับครึ่งแรกจบไปก่อนเลยฮะ
And that brings to an end the first half here at Anfield.
ที่ สกอร์ ตรงนี้ 0-0นะ Liverpool ปะทะ Manchester City ที่แอนฟิลด์ในการจำลองเกมของเราที่ก่อนที่จะบิ๊กแมตช์คู่นี้จะเกิดขึ้นจริงในโลกจริงฮะ ก็ยัง จบไว้ที่ตรงนี้0-0ต้องพักครึ่งกันสักครู่เดี๋ยวมาชมเกมมันกันต่อฮะ ก็รีบกดปุ่ม Resume Match ไม่รีรอใดๆมาเริ่มต้นครึ่งหลังกันต่อเนื่องนะกับ การจำลองเกมคู่นี้ Liverpool ปะทะ Manchester City ก่อนที่จะแข่งกันจริงในคืนนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะ ก็มาชมกันก่อนนะว่าจำลองมาแล้วในโลกเกม FIFA 21 มันจะออกมาหน้าไหนนะ ซิตี้เริ่มต้นมาเลยนะเคซุสในครึ่งหลังตรงนี้เสียบอลให้ Liverpool เตียโก้ ได้บอลครอบครองบอลมาปะทะกับเคซุสโอ้โหโดนเคซุสแย่งได้แล้วจะได้บอลมาต่อกุนโดกัน โยนกลับไปโรดรี พักให้ลาป็อก เคซุสตรงนี้จะทะลุหรือเปล่าแต่ย้อนมาที่กุนโดกันเอากุนโดกันไปที่เคซุสเอาลูกนี้ให้ถึงเบโดซัดลูกนี้แล้วแต่ติดบล็อกฮะแล้ว Liverpool ได้บอลมาจะโต้กลับไปยาวให้เฟอร์มิโน โอ้โหเฟอร์มิโนมีพื้นที่มันจะแตะยังไงไปที่ไวดุมโอ้โหนั่นนะไปทางมาเน่มาแล้วพื้นที่ว่างๆทางซ้ายกระชากเข้ากรอบเขตโทษแต่ว่ามีมาขวางก่อน แล้วนั่นแหละสวยไปที่โรเบร์ตสันเติมมาโรเบร์ตสันเข้ากรอบเขตโทษล็อกกลับมายังไงจะหักให้เพื่อนย้อนไปที่มาเน่ยึกยักแล้วยิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่ายิงยัดเสาแรกนะแต่ว่าเอเดอร์สันก็ สมาธิดีฮะปัดบ้องปฏิเสธไปได้ฮะเจอเกนคล็อปออก action แล้วเสียดายกับจังหวะนี้น่าลุ้นเป็นประตูมากๆและ Liverpool ได้ลุ้นกันบ้างแล้วฮะแต่ก็ต้องลุ้นเสียงกันต่อฮะได้เตะมุมมา Liverpool คราวนี้เป็น โรเบร์ตสันบ้างฮะจะเปิดเข้าไปแต่ว่าต้องถูกขัดจังหวะกันก่อนนะมีการเปลี่ยนแปลงหมากในกระดานกันแล้วทั้งคู่แล้วโหดุเดือดจริงๆทั้งเป๊ปและครอปไม่มีน้อยหน้าต้องเรียงแก้เกมฮะ ทางซิตี้ส่งดีแลบลงมานะ เป็น กะเอาประตูเลยฮะซิตี้ชกออกมาก่อนนะอลิสันเบเกอร์โอเคสุดไปพักรถฟาดโอ้โหลูกนี้ฟาดไกลมาน่ากลัวจริงฮะ เจอเก้นคล็อปออก action อีกแล้วโอกาสยิงของ Liverpool ติดกัน2ครั้งแล้วลูกนี้มันน่าจะพุ่งตรงสู่ตะข่ายเนี่ยแต่ว่ามันก็กลางประตูไปหน่อยฮะก็เลยยังไม่ได้ประตูบวกเพิ่มเจอเก้นคล็อปก็ต้องเซ็งกันต่อไปแล้ว Liverpool ได้เตะมุมได้บุกรุกต่อเนื่องเลยฮะ มามุมนี้เป็นอเล็กซานเดอร์โนจะเปิดเข้าไปกันบ้าง อโนเปิดเข้ามาลูกนี้ยังโชกออกมาก่อนเอเดสันแล้วยังได้ต่อโอ้โห Liverpool ลุยหนักนะตอนนี้ ต้องการชัยชนะแมตช์นี้สำหรับ Liverpool เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ ชี้ชะตาแชมป์ Premier League ด้วยฮะ ถ้าพลาดพลั้งไปก็โอกาสจะได้แชมป์ค่อนข้างจะยากนะเอซันตรงนี้มาเอาเข้ากรอบมาออกเซชเมเปิดเข้ามาในเลยโอ้โหฟาดเคลียร์ออกมาได้เอาแล้วจะโต้กลับไปซิตี้มาที่ สเตอร์ลิงเอาไปที่แบร์นาโดซินบาลูนี่ยกโอ้โหมาเลสหลุดไปแล้วทางขวาโล่งๆมาเลสเก็บบอลได้แน่นอนลุยมา มาเลสครองบอล มากลางที่กุนกันหักมาตรงนี้ดีแลบแล้วปาดไปยี่โอ้โหเรียบร้อยอะตัวสำรอง super sub เลยอะดีแลบลงมาปั่นโค้งเข้าไปเลยฮะบอลมาถึงเขาแล้วก็จัดให้ไม่มีพลาดนะอาว่าซิตี้ขึ้นนำ Liverpool ไปก่อนแล้วฮะไม่รู้โลกจริงดีแลบจะได้ลงมันหรือเปล่าแต่ในเกมเขาจัดให้ลงมันแล้วอะ แล้วก็ปั่นยิงเข้าไปเลยลูกนี้เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกครั้งฮะ ชิงกันมาอย่างสวยงามสุดท้ายได้โหได้ล็อกเข้ามาแล้วปั่นเข้าไปมุมอีกมุมขวาแล้วของดีแลบ สุดสวยจริงๆนะลูกนี้เป็น super sub ของแท้เลยนะเขาคนนี้ 1-0 แล้ว Liverpool โดนนำคาแอนฟิลด์ เจอร์เกนคล็อปต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้โอกาสยิงมากมายหลายครั้งแต่ทำไม่ได้สุดท้ายเจอซิตี้สวนมาทีเดียวเสร็จดีแลบเลยฮะ นาทีที่ 61 ของเกมนี้ก็เวลาเหลือมากมายฮะ Liverpool ต้องเร่งกู้สถานการณ์กลับมาให้ได้ฮะดูเหมือนเป๊ปก็ส่งเฟร์นันดินโญ่ลงมาเลยฮะแทนกุนโดกัน ว่าตอนนี้เป็น Liverpool 0 Manchester City 1แล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันหน่อยฮะคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งชีวิตนะก็ เป็น Liverpool ชนะมากกว่านะ 80 ครั้ง ซิตี้ชนะ 46 ครั้งแล้วก็เสมอกันไป 43 ครั้งนะสถิติคู่นี้ที่เคยพบเจอกันมาที่จดประวัติศาสตร์กันไว้นะ ดูเกมกันต่อตอนนี้กานเซโลได้บอล หักไปที่แฟร์นันโยลูกที่สวยโอ้สเตอร์ลิงหลุดมายังไงแบโดซิมาทิมให้สเตอร์ลิงจิ้มลูกนี้โอ้โหเอลิสัน พุ่งออกมาเสียบไว้ก่อนนะเซฟไว้ได้ยังรอดตัว จากลูกที่2 Liverpool แล้ว มาต่อเนื่องแฟร์นันดินโย โอ้โหโอกาสเมื่อสักครู่ถ้าได้ไป 2-0 เหนื่อยนะ Liverpool แต่ยังคงอยู่ในเกมอะโรดรีได้มา แล้วลูกนี้ยังไงโรดรีไปเองลุม3เอาโรดรีไม่อยู่โอ้โหแล้วจิ้มมาให้เฟร์นันดินโยได้แต่ว่าก็เหลื่อมน้ำหน้าแม้จังหวะนี้เฟร์นันดินโยดูนะว่า ล้ำกันมากน้อยแค่ไหนอะโอ้โหต้องบอกว่าล้ำนิดเดียวเข่าล้ำไหมฮะ ไม่งั้นก็ได้ วิ่งหลุดไปเหมือนกันนะ มาจากมุมซ้ายแต่ว่าก่อนล้ำหน้าไปฮะ Liverpool ก็จะได้ตั้งเตะขึ้นไป โหเราก็ต้อง แก้เกมมาอยู่ไม่ได้ฮะเจอกันคล็อป ส่ง วิลเลียมส์ลงมาแทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะส่วนซิตี้ก็ส่งซินเชนโก้ฮะลงมาแทนน่าจะเป็นกันเซโลนะ ส่งความสดของวิลเลียมส์ลงมา มาดูกัน Liverpool ต้องการ ประตูตีเสมอมาก่อนนะตอนนี้เพื่อกลับสู่เกมฮะ แล้วลุยมาเฮนเดอร์สันให้ไวดุมไวดุมลุยลากกระชากทิมมาให้ออกเซตไปที่มาเน่เก็บบอลแล้วตวัดกลับมาโอ้โหแล้วยังไงเฟอร์มิโน่เก็บต่ออยู่ในกรอบเขตโทษเฟอร์มิโน่ดึงสวยแล้วไปที่เฮนเดอร์สันโขกเข้าไปตรงนี้โอ้โหแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ฮะเฮนเดอร์สันก็บินไปรับให้ได้ฮะแล้วสาดยาวขึ้นจะโต้กลับทันทีเฮนเดอร์สันตั้งโขกมากุล ตรงนี้เป็นเฟอร์มิโน่ฮะ ไวนาดุมเอานี้ไปฝากซ้ายโรเบอร์สันเติมมาเก็บได้แล้วอยู่ทางมุมเปิดเข้ามาตรงนี้โขกกลับไป ไวดุมตรงนี้เอาทิมไปที่โรดรีเก็บเอาตรงนี้ซิตี้จะได้สวนกลับไปแบร์นาร์โดซิลวายาวโอ้โหลูกนี้สายตาดีเห็นสเตอร์ลิงตั้งโขกโอ้โหดีแลบมาอีกแล้วจะเป็นประตู2ครับแต่ส่งคืนมาราฮีมล็อกเข้าในแล้วปัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยไม่เหลือลูกนี้ตะบันเต็มข้อราฮีมสเตอร์ลิง 2-0 แล้ว Manchester City ฮะโอ้โหถ้าในโลกจริงเป็นอย่างนี้นี่ ซิตี้นี่โอกาสเข้าสู่แชมป์สดใสมากๆเลยฮะลูกนี้ดีแลบ ปาดคืนมาให้พี่ฮะแล้วก็ยิงเข้าไปเลยฮะราฮีมสเตอร์ลิง หมดปัญญาจริงๆที่อลิสันจะเซฟได้ เนื้อเท้าเต็มข้อ ล่อเต็มแข้งพุ่งส่งบอลพุ่งตรงสู่ตะข่ายฮะตอนนี้ซิตี้หนีห่างเป็น2ลูกนะเวลาก็ดูเหมือนจะใกล้หมดเข้าไปทุกทีด้วยฮะยากแล้ว Liverpool นาทีที่78แล้วฮะอีกประมาณ10นาทีกว่าๆสำหรับเกมนี้ ที่ Liverpool จะแก้ตัวกลับมาได้จะทำได้หรือเปล่ามาติดตามกันให้จบเกมฮะ Liverpool 0 Manchester City 2ฮะตอนนี้ เดี๋ยวดู head to head คู่นี้กันหน่อยฮะที่แข่งกันใน Premier League 4 แมตช์ล่าสุดนะก็ เป็นในเลกแรกในฤดูกาลปัจจุบันนะซิตี้1 Liverpool 1นะเสมอกันมาส่วนในฤดูกาลที่แล้วก็เป็น Manchester City ชนะ Liverpool ไป 4-0 แมตช์หนึ่งฮะแล้วก็อีกแมตช์ก็เป็น Liverpool ชนะ Manchester City 3-1ฮะส่วนอีกฤดูกาลหนึ่งนะก็เป็น Manchester City ชนะ Liverpool 2-1ฮะก็นี่ก็คือ Head to Head ใน Premier League ฮะ4แมตช์ล่าสุดที่ทั้งคู่พบเจอกันนะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้ายของเกมแล้วโห Manchester City นำ Liverpool ห่างไปเป็น 2-0 เลยฮะจะ ทำยังไง Liverpool อย่างน้อยต้องได้ลูกนึงมาก่อนนะ แต่ว่าดูแล้วก็จะยากเนี่ยซิตี้ถ้าพวกเขานำได้แบบนี้ก็น่าจะปิดเกมไว้แล้วอะ แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องมาดูนะ ตอนนี้เป็นซิตี้โยนยาวมาให้สเตอร์ลิงโหดจะเอาอีกลูก อย่างโหดร้ายเลยครับปิดเกมเลยหรือเปล่าสเตอร์ลิงครองบอลไว้แล้วสเตอร์ลิงไปที่เฟร์นันดินโญ เฟร์นันดินโญไปถึงเบร์นาโดซิลวายังครองบอลไว้ ยังไง เบร์นาโดซิลวาลูกนี้จะทีมให้เพื่อนยังติดบล็อกฟาบินโญจะฝ่าฟาบินโญให้ได้ยังไปไม่ได้แต่ว่าโดนลุม2ก็เสียบอลไปแล้วเอา Liverpool ได้บอลมาจะโต้กลับไปโอ้ต้องเร่งนะลูกนี้ทางนู้นว่างมาทางซ้ายแต่ว่าก็ปะทะกับวอลเกอร์ซึ่งก็เก๋าทำได้ดีนะวอลเกอร์เก็บบอลไว้ได้โหแล้วก็น่าจะยากนะเวลาหมดแล้วแล้วทดเจ็บ4นาทีซึ่งเวลาในเกมมันน้อยนะ4นาที มันไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงผลอะไรได้แล้วสำหรับการจำลองในเกมนี้แต่ในโลกจริงก็ไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ก็เราก็ทำนายไว้ก่อนนะในโลกของ FIFA 21 นะน่าจะเป็นตามนี้ Manchester City นำอยู่ในตอนนี้2-0จะมีได้ท้ายเกมอีกลูกด้วยหรือเปล่าครองบอลด้วยซิตี้ไม่น่าจะเล่นแล้วครองบอลไว้และบล็อกไปที่เบร์นาโดซิลวา เบร์นาโดเล่นกับดีแลบไปถึงโรดรี ดีแลบก็ครองบอลปิดท้ายเลยหรือเปล่าหักให้โรดรีโอ้โหเผลอๆจะได้อีกลูกแล้วลูกนี้ทะลุโอ้โหแต่ว่ากรรมการเป่าจบไปก่อนนะ ก็ตามนี้แล้วการจำลองในแมตช์นี้ Liverpool กับ Manchester City เป๊ปก็เอาชนะครอปได้ฮะซึ่งถ้าโลกจริงเป็นแบบนี้โหเป๊ปก็โอกาสได้แชมป์สดใสนะค่อนข้างจะฉีกหนีห่างไปนะในตารางคะแนนนะในส่วนของแต้ม ก็ลาฮิมสเตอร์ลิงวันนี้ ได้1ลูกฮะ เป็นประตูที่2ฮะ ก็เกมนี้ตามนี้ Liverpool 0 Manchester City 2นะก็เดี๋ยวไปชมมาได้ทำประตูกันนะในช่วงท้ายแล้วก็เตรียมชมเกมจริงกันนะในค่ำคืนนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะ ก็สำหรับผมลาไปก่อนนะไปพบกันใหม่โอกาสหน้านะสวัสดีครับ